ในทางปฏิบัติเนี่ยเขาหักกันที่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่า เวลาเราจ้างจ้างพนักงานมาทำงานชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยจ้างใครก็ตามมาทำงานตัดหญ้ามาทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย เขามาทำงานให้เราสมมุติว่าเราจ่ายเงินให้เขา ห้าพัน บาทเนี่ยพนักงานบัญชีเนี่ยเวลาจ่ายเงินเขาก็จะ หักหน้าที่จ่ายเป็นไปตามกฎหมาย จริงๆแล้วคนที่ได้รับเงินเขาไม่ควรเสียภาษีแล้วฮะเพราะว่าทั้งปีเขาอาจจะมีรายได้ต่ำเขาไม่ควรถูกหักเลยเพราะว่าเวลาจะถูกหักเนี่ยนายคนนี้เป็นบุคคลธรรมดาต้องถูกหักตามอัตราก้าวหน้าอย่างเงี้ย คราวนี้เขาได้รับเงิน ห้าพัน เนี่ยพนักงานบัญชีไม่ควรหักเขาเพราะเงินได้แค่ ห้าพัน ไม่ถึงแสนห้า แต่ว่าพนักงานบัญชีเขาบอกว่าฉันกลัวฉันทำผิดฉันก็เลยหักไปก่อน สามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นค่าบริการทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วในทางปฏิบัติก็คือนายคนนี้ไม่ควรถูกหัก แต่ว่ากลัวว่าเดี๋ยวสรรพากรจะมีปัญหาสรรพากรก็เลยหัก สามเปอร์เซ็นต์ ส่งให้สรรพากรอย่างน้อยก็อุ่นใจว่า ไม่โดนแน่อย่างน้อยก็ส่งภาษีสรรพากรเป็นประโยชน์สรรพากรสรรพากรก็บอกว่าแม้จะคำนวณผิดแต่ว่าฉันได้ภาษีครบถ้วนได้เกินด้วยดังนั้นไม่มีปัญหา เข้าใจป่ะแต่ถ้าเกิดคุณคำนวณผิดแล้วสรรพากรได้ภาษีขาดไปเนี่ยมีปัญหาแน่โดนย้อนหลัง
คือคือสิ่งที่ถูกเนี่ยไม่สมควรหักเขาเพราะห้าพันใช่ไหมคะแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยบริษัทมักจะหัก สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสรรพากรบอกว่าถ้าคุณทำอย่างนี้คือคุณผิดนะ แต่ว่าถ้าเกิดสรรพากรได้เงินมากกว่าวิธีที่ถูกต้องอะค่ะคุณไม่ผิดไม่เป็นไร
อ่าใช่ใช่คราวนี้ต่อไปนะฮะแล้ว ถ้าเกิดคุณเป็นนายคนนั้นคุณจะทำยังไงเมื่อคุณถูกหักไปแล้ว ห้าพันคุณถูกหักไป สามเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะทำไงฮะ คุณจะไปขอคืนคุณก็บอกว่าเออก็ทั้งปีฉันมีเงินได้อยู่แค่นี้ไม่ถึงแสนด้วยซ้ำคุณไปขอคืนแต่ในความเป็นจริงเขาก็ไม่ไปทำหรอกทั้งทั้งที่มีสิทธิ์ที่ไปขอคืนนะฮะเพราะเขาไม่ควรถูกหักแต่เขาไม่ไปขอคืนอยู่แล้วแล้วคุณคิดว่ามีคนประเภทนี้อีกเยอะไหมในประเทศไทย
ค่ะ
เยอะมากเลยที่ไม่ไปขอคืน อ่าเขาก็ไม่เอาแม้กระทั่งเรื่องนี้นะฮะ
คือคนส่วนใหญ่ไม่กล้าไปยุ่งกับสรรพากรนะคะ
อ่ะ
แต่อันนี้อาจารย์กำลังจะบอกว่าอาจารย์มานพบอกว่าไปขอคืนได้เลยนะคะถ้าเป็นบุคคลธรรมดาไม่เป็นไรเรามีเอกสารครบถ้วนก็คือเอกสารมันน้อยมากนั่นนะคะไปขอคืนได้เลย
อืม
ค่ะ
ครับ อ่าโอเค